ไม่เกรงใจที่ทำงานกันเลยนะพวกเราสองคนเนี่ยเอาอะไรแต่ละอย่างมากินอันนี้ก็กลิ่นแรงอันนี้ก็กลิ่นเหม็นดูดิ
งั้น
เอาก็เกอเอามากินก่อนอ่ะ
โอ้ย พี่ๆทั้งสองคนจะเถียงกันอีกนานไหมครับ ขอหยุดแป๊บนึง
เที่ยงนะครับไปกินข้าวกัน ไปไหนกันดีกินข้าวไหนไปด้วย
เดี๋ยวออกไปร้านข้างๆเนี่ย
ป่ะเฮ้ยวันนี้ไปกิน น้ำเงี้ยวดีกว่าป่ะเดี๋ยวนี้พี่เลี้ยงเองป่ะ
ไป
ไป เกินไป
ไปเลยค่ะเกยยังทำงานไม่เสร็จเลย
ไปด้วยกัน น้ำเงี้ยวเจ้านี้เด็ดไก่ย่างมี
เดี๋ยว เดี๋ยวทำ ไม่เป็นไรค่ะ
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวทำงานให้เสร็จก่อนงานรีบด้วยค่ะ
ไก่ย่างห้าดาว
ไม่ไปจริงอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวซื้อมาฝาก
ค่ะ ค่ะ
ฝากดูออฟฟิศด้วยด้า
ค่ะ
มาส่งของครับ
ค่ะ
โอเคครับ
ได้แล้วทุเรียนที่สั่งหอมมากไปแกะเลยดีกว่าคุ้มค่ากับเวลาที่รอคอย หอมชื่นใจ แกะเลยดีกว่า กำลังหิว หอมมากเลยอ่ะนี่ขนาดแกะแล้วนะได้เยอะเลยยังเหลืออีกตั้งเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยแบ่งให้คนอื่นกิน หิวพอดีเลย พอดีมากเลยอ่ะ เม็ดเล็ก อร่อยมาก ไม่ต้องไปกินน้ำเงี้ยวหรอกทุเรียนอร่อยกว่าเยอะเลย อร่อยมากมากเลยอ่ะ
น้ำเงี้ยวกลิ่นมากเลยอ่ะทุกคน
กินอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะกลิ่นแรงมากเลยทุเรียนเหรอเนี่ย
โอ้โหพี่
กินทุเรียนกันอร่อยมาก
เฮ้ยทำไมเอามากินในออฟฟิศอย่างเงี้ย
หอมมากใหม่ๆสดๆเลยนะ
เอาของกินแรงๆมากินด้านในจริงเหรอ
สีสวยนะเนี่ย
พี่อุ๋ยทุเรียน
เหม็นมากเลย
ไม่ไหวมั้ง
ค่ะ
อ่ะไม่ไหวเลยอ่ะ
ค่ะ
กินแรง
ทุเรียนกัน
กินไม่แบ่งใครเลยนะ
ขอแบบ
เฮ้ย
พอดีหิวพอดีเลย
นี้แล้วกันนะ
ทำงานได้ไหม
เด็ดเลย
จะทำงานได้ไหมเนี่ย
รอดรอดรอด
ทุเรียนไหมคะ
เอาภูก็ได้หนึ่งภูเล็กๆนะคะ
ไม่ไหวไม่ไหวครับพี่
เฮ้ยเรา
ขอบคุณ
เต็มที่เลยครับ
ไม่ชอบทุเรียนนะเหม็นอ่ะ
ค่ะ
เออทำยังไงดีเนี่ย
เกิน ไม่เกรงใจคนอื่นเลยอะคนอื่นเขาเหม็นเนี่ย
ใช่เราไม่ชอบอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
กลิ่นเหม็นมากเลยอ่ะ
อันนี้มันที่ทำงานกินทุเรียนได้ไงเนี่ยมันเหม็นเห็นไหม
จะทำงานได้ไหมเนี่ย
คนอื่นเขาไม่กินกันอ่ะคนไม่กินอ่ะเขาเหม็น
มาชนกันหน่อย
แต่เนี่ยมันหอมมันอร่อย
มันก็อร่อยดีนะ
ไม่เอาอ่ะ
ของฟรี
สักอันไหม
ไม่เอาไม่ชอบพี่ไม่ชอบอ่ะ
สักเม็ดหนึ่ง จริงเหรอ
นี่เขาไม่ชอบ
กลิ่นเหม็นมากเลยอ่ะทำไมทำแบบนี้อ่ะ
ข้างนอกมันร้อนน่ะพี่มิ้นเราก็ขอนั่งกินเย็นๆทำงานไปด้วยพอดีงานยังไม่เสร็จ
โอ้แต่กลิ่นมันแรงมากเลยนะพี่ปวดหัวพี่ได้กลิ่นทุเรียนอ่ะ
อ่า
จริงเหรอ
พี่เกรงใจพวกผมหน่อยสิ
ใช่
ไม่เกรงใจคนอื่นเขาเลยอ่ะมันเหม็นนั่นเนี่ย
โอเค
ไม่เกรงใจเพื่อนเลยเพื่อนคนอื่นเขาทำงานไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเจ้านายรู้ก็บ่นตายเลยเนี่ย
อะไรพี่ต้นก็กิน
พี่ชอบ พี่ชอบ
พี่ต้นก็กินไม่เป็นไรหรอก
โอ้จะเป็นลมอ่ะไม่ไหวนะเนี่ย
ไหนๆมันก็มี คือมันเยอะขนาดเนี้ยเกอกินคนเดียวไม่หมด
ไม่จะเอามาแบ่งให้ทุกคนกินด้วย
นี่พี่มีน้ำใจนะเนี่ย
โอ้ยเกอพี่ไม่ชอบทุเรียนอ่ะไม่ไหวนะเนี่ยให้พี่ทำงานในห้องแอร์แล้วก็ไม่เอาอีไม่เอาอ่ะ
หอมดี ดมดูสิ ชิมไหม
ให้พี่ทำงานในห้องแอร์แล้วก็ดมทุเรียนไปด้วยพี่ไม่ไหวนะ
ไม่ไหวเลย
ไม่ไหวแล้วจะเป็นลมอ่ะ
เป็นลมเหรอ
ไปแล้วดีกว่า
ไปไหน
ไปกินของที่ชอบ
อะไรนะ อะไรนะกินด้วย อร่อยนะ มันเหลือเยอะไหมเนี่ย
ไม่อีกค่ะ อันนี้แค่แบบ ครึ่งหนึ่งยังไม่ถึง
กะปิน้ำปลาร้าของโปรดเรา อือหือแซ่บมาก หอมกะปิมากเลยอ่ะ อือหือ อื้อหือ ปลาร้านัวที่สุดเลยอ่ะ ดีอ่ะ เอาไปกินข้างในดีกว่าแอร์ฉ่ำๆ
ซื้อมาโลเท่าไหร่อ่ะ
150ค่ะ
ราคาดีให้ได้ เหลือนี่นิดนึงเอาไหม
ลู กนั้น1,000
เอาไหม
พี่เอาทิ้งเถอะค่ะเอาถังขยะอยู่ตรงนี้
เฮ้ยอะไรอะมิ้น
อันนี้มะม่วงปลาร้ากะปิ
พี่เอาอะไรมา
น้ำนี่ละ
แซ่บ ปลาร้านัวมาก
เหม็นมากเอาไปกินข้างนอกเลยค่ะ
อะไรอะที่ของตัวเองล่ะของพี่อะใครๆก็ชอบ
ใช่ใช่ อันนี้ก็เหม็นแน่
อันนั้นก็เหม็นเนาะ
อันนี้ก็หอม
ดูสิปลาร้านัวมาก
ไม่เอาไปกินข้างนอกเลย
ไม่ได้เลยของ
ไหน
อันนี้พี่กินด้วยคนได้ไหมคะ
พี่อะพี่กินไหมคะอร่อยมากเลย
เกอ ไม่กินด้วยละอะเอาไป ไม่กินด้วยละ
พี่เอาของพี่ไปด้วย
ทุเรียนไม่ไหว
ไม่กินด้วยละ
เหม็นมากเลย
ปลาร้าเป็นตอน
อื
ใช้ได้ใช้ได้
นัวที่สุดเลยอ่ะ
พี่ทำไมพี่ไม่เอาไปกินข้างนอก
เอาแล้วที่ของเกอล่ะ ของพี่อ่ะ
ของก็เหม็นเหรอ
ของตัวเอง
ของเกอเหม็นมากเลย
แล้วอันนั้นล่ะ
ของพี่
มันไม่ได้เหม็นนะพี่ว่ามันไม่เหม็นแต่มันกลิ่นแรง
อันนี้ก็เหม็นใช่ไหม
อันนี้เหม็น
ไม่เหม็นเลยของพี่อ่ะแซ่บมาก
แล้วอันนี้เหม็น
แก้เลี่ยน
แต่อร่อย
แก้ง่วงด้วย ทำงานออฟฟิศเราต้องกินอะไรที่แก้เลี่ยนสิ
อืม
งั้นเรางั้นพี่เอาไปกินข้างนอก
เราต้องกินอะไรที่แก้ง่วงด้วย
ไม่เกรงใจที่ทำงานกันเลยนะพวกเราสองคนเนี่ยเอาอะไรแต่ละอย่างมากินอันนี้ก็กลิ่นแรงอันนี้ก็กลิ่นเหม็นดูดิ
งั้น
เอาก็เกอเอามากินก่อนอ่ะ
โอ้ย พี่ๆทั้งสองคนจะเถียงกันอีกนานไหมครับ ขอหยุดแป๊บนึง กินทั้งสองพี่อะพอๆกันเลยแรงพอๆกันเลยผมขอรบกวนออกไปกินด้านนอกกันทั้งคู่ได้ไหมครับ โอเคนะครับ